ตำรวจตรีธีรเดชเล็กผู้หรือว่าฮีโร่ไซด์คิกนะครับภาคภูมิใจหลังจากได้รับมอบเสื้อพร้อมลายเซ็นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีหลังต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจากเหตุการณ์เตะระเบิดโดยยืนยันนะครับหากหายเป็นปกติก็จะกลับมาทำหน้าที่ตำรวจเหมือนเดิมชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณดิศวัฒน์กรุดน่วม
เสื้อยืดลายฮีโร่ตำรวจที่มีข้อความว่าขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้พร้อมลายเซ็นของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีทั้งสองตัวเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่นายกรัฐมนตรีที่มีให้กับร้อยตำรวจตรีธีรเดชเล็กผู้หรือวีรบุรุษไซค์คิกที่ขณะนี้ยังคงรักษาอาการบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างหลังถูกแรงระเบิด โดยร้อยตำรวจตรีธีรเดชยอมรับว่ารู้สึกตื้นตันใจที่ได้รับกำลังใจจากนายกรัฐมนตรีและประชาชนทุกคนที่ยังมีมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เออเป็นก็ดีใจดีใจครับภูมิใจภูมิใจนายกเซ็นมาให้ ดีใจ ดีใจดีใจที่มียังมีคนห่วงใยเราเยอะ ไม่ไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ไม่เครียดอ๋อเขาก็ทำใจได้ไม่เป็นไรเขาเขารับได้ครับลูกๆเขาก็เขาภูมิใจลูกลูกลูกชายภูมิใจมากนะเขาบอกอยากอยากอยากเป็นเหมือนพ่ออยากอยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อไม่เสียใจไม่เสียใจนะที่ว่าที่นาทีนั้นวันนั้นที่สเตตระเบิดผมไม่เสียใจไม่ไม่ไม่รู้สึกเสียใจ
พันตำรวจตรีพัฒน์ธงทิวดามาพงศ์สารวัตรงานสายตรวจสามกองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงเหตุผลที่จัดทำเสื้อลายฮีโร่เตะระเบิดจำหน่ายเพื่อต้องการหาเงินช่วยเหลือให้กับร้อยตำรวจตรีธีรเดชในฐานะเพื่อนตำรวจด้วยกันโดยรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายเสื้อเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทจะมอบให้กับร้อยตำรวจตรีธีรเดชทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของร้อยตำรวจตรีธีรเดช
เป็นความเป็นพี่เป็นน้องความเป็นตำรวจนะครับคือพอเราเห็น เพื่อนข้าราชการเราเจ็บเราก็เหมือนเราเจ็บไปบ้างเหมือนเหมือนเราเจ็บเองครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองครับเป็นการเป็นการกระทำของผมส่วนตัวคือแค่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะรู้สึก ชื่นชมพี่เขาโดยการส่วนตัวว่ามีการตัดสินใจที่รวดเร็วฉับพลันแล้วไม่นึกถึงตัวเองนึกถึงคนอื่นว่าเขาเป็นเป็นฮีโร่ของผมก็เลยอยากจะช่วยเหลือเขาตรงนี้ครับผมครับ
ร้อยตำรวจตรีธีรเดชยืนยันว่าหากหายจากอาการบาดเจ็บก็พร้อมที่จะกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งและอยากให้เหตุการณ์ความวุ่นวายในสังคมสงบโดยเร็วโดยทุกฝ่ายหันหน้าเจรจาเข้าหากันโดยไม่ใช้ความรุนแรงเพราะจะได้ไม่เกิดความสูญเสียต่อครอบครัวใดอีก
มันมันเป็นการ ทำให้ประเทศชาติปั่นป่วน แย่แล้วถ้ายิ่งถ้ายิ่งทำไปยิ่งยิ่งแย่สภาพเศรษฐกิจเลยแย่หมดต่างชาติเขามองมาก็ไม่ดีนะขอให้หยุด คนไทยเหมือนกันอ่ะคนไทยเหมือนกันเราเราแค่ความเห็นไม่ตรงกันแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ใช้ใช้ใช้วิจารณญาณในการตรวจค้นอะไรเงี้ยเออเขาเขาก็ต้องระวังตัวเขาใช่ไหมเขาเขาเป็นการ์ดเขาต้องระวังตัวเขาแต่ว่าวิธีการเขานะพอพอให้ให้มันซอฟต์ๆไปหน่อยอย่าอย่าอย่ารุนแรงมาก
ร้อยตำรวจตรีธีรเดชเป็นที่รู้จักในสังคมเมื่อได้รับหน้าที่ขอคืนความสุขให้กับประชาชนจากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่บริเวณแยกผ่านฟ้าลีลาศเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์และได้ใช้ขาเตะระเบิดจากคนร้ายที่โยนมาใส่กลุ่มตำรวจเพื่อป้องกันเพื่อนตำรวจอีกหลายนายด้วยความกล้าหาญ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษไซค์คิก ดิศวัฒน์ คุดน่วม NBT News Focus